เจ้าคุณปู่ TFR มาจัดทรงหน้าหลังใหม่
และข้างหลัง มันต่ำกว่าข้างหน้านิ้วหนึ่ง
แหมวันนี้หลานพาปู่มาจัดทรงหล่อเดี๋ยวไปฟังช่างกัน
ประมาณสามสอด ประมาณสามสอดพอใช้งานได้ ถ้าสามสอดหลวมๆมาใส่แค่ก้อนโหลดไม่ต้องดัดแหนบ
งั้นเราใส่แค่ก้อน
ก้อนโหลดลองใช้ดูก่อนว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวก็ถ้าไหวก็ค่อยดัดแหนบเพิ่มทีหลังได้
พี่ครับแล้วถ้าอย่างนี้ข้างหน้ามันจะเปลี่ยนนะพี่
ข้างหน้าจะปรับขึ้นตาม
ครับผม
กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะแหมวันนี้ต้องบอกว่าหลานพาปู่มาจัดทรงหล่อจริงๆนะเพราะรถคันนี้มันรถรุ่นพ่อแล้วนะแล้วน้องที่มาแต่งรถเนี่ยเป็นเจ้าของรถเนี่ยจัดรถเสร็จเดี๋ยวต้องไปเรียนน้องก็ถามไปว่าพี่คะทันเสร็จสี่โมงไหมเพราะเดี๋ยวสี่โมงผมต้องมีไปเรียนต่อโอเคค่ะน้องพี่ดูเวลาแล้วบ่ายโมงยังไงก็ทันทันแน่นอนก็จัดให้เลยน้องก็รอต่อคิวอยู่พักนึงนะคะพอเสร็จคันก่อนหน้านี้ก็เรียกน้องมาเลยจ้าก็ทำการนะคะ คุยกับน้องก่อนเนาะว่าน้องต้องการยังไงอันดับแรกเนี่ยคือน้องต้องการเปลี่ยนโช้คแล้วก็จะดัดแหนบด้วยพอเอารถมาแล้วเนี่ยช่างดูแล้วเนี่ยไม่ได้ถ้าดัดแหนบน้องน่าจะขี่ไม่ได้แน่เลยแต่ความต้องการของน้องก็คือจากที่สอบถามน้องบอกว่าต้องการให้หลังมันต่ำกว่าหน้าหนึ่งนิ้วโอเค ช่างดูแล้วพอดีแฟนน้องเนี่ยก็เดินมาพี่คะช่วยดูให้หน่อยพอดีแฟนเนี่ยเขาชอบที่ร้านมากเลยดูมานานแล้วเขาอยากเอารถมาทำที่ร้านแต่คราวนี้แฟนเนี่ยเขาไม่กล้าคุยช่างเขากลัวช่างเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรมีปัญหาอะไรคุยบอกช่างช่างจะได้รู้เพราะถ้าเกิดว่าน้องไม่บอกไม่สาเนี่ยช่างทำตามใจน้องอ่ะน้องขับไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะมันทรงมันสวยแต่มันขี่ยากแต่ก็เลยเดินไปบอกช่างว่าเธอดูรถให้น้องหน่อยพอดีน้องผู้หญิงเขาเดินมาบอกว่าน้องเขาไม่ค่อยเป็นเรื่องรถก็จะให้ดูให้ว่าใช้งานแบบนี้จัดทรงแบบนี้จัดทรงแบบไหนถึงจะดีช่างก็โอเคค่ะจัดให้อันดับแรกช่างก็ถอดกันโคลงออกก่อนเลยค่ะเพราะว่าของเดิมเนี่ยยางมันสึกหมดแล้วคือใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์ช่างแบงค์นางก็เลยทำการรื้อเลยจ้ะแล้วก็ชุดโหลดมาใส่คันนี้ก็ใส่ก้อนโหลดหลังสามนิ้วค่ะแล้วก็ดูช่วงล่างให้น้องนิดหน่อยเนาะแต่ลืมบอกไปสำหรับคันนี้น้องใส่โช้คหลัง PTautospeed แกนสิบหกด้วยจ้าเพราะว่าตอนนี้แกนยี่สิบของหมดก็เลยต้องเอาแกนสิบหกมาสต็อกไว้ก่อนซึ่งโช้คน้องของเดิมเนี่ยมันก็โอเคแล้วมันไปไม่ได้แล้วเพราะมันหลายสิบปีแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่บอกเลยว่านุ่มหนึบแน่นอนขับขี่ดีกว่าเดิมแน่นอน PTautospeed ที่ร้านประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีมีปัญหาขับเข้ามาที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโอเคนี่เราก็ไปทำการด้านหน้ายกหน้าขึ้นนะคะเพราะว่าแต่ว่าต้องการให้หน้าเนี่ยต่ำกว่าหลังหนึ่งนิ้วแล้วก็นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทรงก็จะออกมาประมาณนี้เลยแล้วช่างแบงก์ก็ฝากบอกมาว่ามีปัญหาอะไรโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องถามนะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวัดคอแล้วก็เตรียมตัวส่งงานให้ลูกค้าได้ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์แต่ที่ร้านแต่ทำกับช่างสองคนก็จะมีช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วช่างว่างน้องก็จะมาช่วยนะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเจ้าคุณปู่คันนี้ค่ะน้องมาจัดทรงหน้าหลังใหม่พร้อมกับเปลี่ยนโช้คหลัง
โอได้โอได้ตลอด
PTautospeed ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยค่ะมาดูเต็มๆลำกันเรียบร้อยแล้วค่ะ